คลังประกาศเตือน 3 กลุ่มล่าสุด เตรียมงานเข้า มีใครบ้างเช็คเลยค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ จากที่ทางรัฐบาลได้ทำการช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบจากไวรัสโควิด -19 นะคะ โดยการแจกเงิน 5,000 บาทต่อเดือนเป็นระยะเวลา 3 เดือน โดยการลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ www.เราไม่ทิ้งกัน.com เท่านั้นนะคะ ซึ่งตอนนี้ทางเว็บไซต์ก็ได้ปิดการลงทะเบียนขอรับสิทธิ์ไปแล้วนะคะ แต่ก็ยังเปิดเว็บให้สามารถตรวจสอบสถานะ แล้วก็ยกเลิกการลงทะเบียน หรือว่ายื่นทบทวนสิทธิ์ เปลี่ยนแปลงข้อมูลการรับเงิน แล้วก็ยื่นข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ ล่าสุดเว็บไซต์ www.เราไม่ทิ้งกัน.com ก็ได้มีการเพิ่มปุ่มขึ้นมาอีกหนึ่งปุ่มนะคะ นั่นก็คือปุ่มขอสละสิทธิ์มาตรการ ซึ่งจะเป็นแถบสีชมพูเพื่อให้กลุ่มที่คาดว่าน่าจะขาดคุณสมบัติเข้ามาขอสละสิทธิ์นะคะ เช่น กลุ่มคนซึ่งไม่ใช่แรงงาน ลูกจ้าง และอาชีพอิสระที่ได้รับผลกระทบจากไวรัสโควิด -19 นะคะ กลุ่มพนักงานรัฐวิสาหกิจ ซึ่งลงทะเบียนและรับเงิน 5,000 บาทไปแล้ว ภายหลังการตรวจสอบพบว่าขาดทุนสมบัติ กรณีที่มีผู้ผ่านเกณฑ์รับเงิน 5,000 บาท และเกิดจากไป ทายาทสามารถมาใช้ปุ่มขอสละสิทธิ์มาตรการเพื่อขอเงินคืนได้นะคะ โดยขั้นตอนการขอสละสิทธิ์นะคะ ผู้ขอสละสิทธิ์จะต้องกรอกหมายเลขประจำตัวประชาชน 13 หลัก กรอกหมายเลขโทรศัพท์ที่ใช้ลงทะเบียน กรอกวันเดือนปีเกิด แล้วก็กดยืนยันการสละสิทธิ์นะคะ ส่วนกลุ่มผู้ลงทะเบียนรอบแรกที่มีสถานะว่าอยู่ระหว่างการตรวจสอบ หรือสถานะที่ได้รับว่าขอข้อมูลเพิ่มเติม และอยู่ระหว่างการตรวจสอบ ก็จะได้รับการแจ้งผลพิจารณาเงิน 5,000 บาท อย่างช้าที่สุดภายในวันใด ซึ่งทางกระทรวงการคลังและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ก็ได้พยายามเร่งกระบวนการตรวจสอบ และก็คัดกรองผู้ที่ลงทะเบียนกว่า 28 ล้านคน เพื่อให้เงินถึงมือทุกคนที่ได้รับผลกระทบอย่างรวดเร็วที่สุดนะคะ ซึ่งระบบก็จะแจ้งผลการตรวจสอบสิทธิ์ผ่านทาง SMS ไปยังเบอร์โทรศัพท์มือถือและอีเมลที่ท่านได้ลงทะเบียนไว้โดยเร็วที่สุดนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ